รอคอย
จริงไหมพี่
อ้าวศิลปิน
แสดงว่าเป็นแฟนเพลง
โอ้เป็นผมชอบเขาเป็นนานแล้วคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์
เขาเต้นอย่างนี้เหรอ
ชอบ เอาเอ้ย
อย่างนี้เหรอ
ท่านี่ คน
อ๋อเหรอ
ตอนนักร้องเขาร้องจริงเขาจ้างตัวตุ่นตัวตุ่นมาเต้นด้วยเหรอคะ
บ้า
สภาพเธอดูดีมากเลยนะ
ถ้านั่นตัวตุ่นนี่ก็ควายป่านะคุณเนี่ย
โอเคพบเลยคนแรกพี่ชมพูครับสุทธิพงศ์วัฒนาจางพี่ชม
กรรมการ สวัสดีครับ
ไหนอะเมียอยู่ไหนอะเมีย
ฮะ
วันนี้เมียมาไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวมาเป็นต้นแบบไงฮะ
พี่บุ๋มมันเลยจะได้ได้ไง
ปุยฝ้ายบุ๋มปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายร้องแต่อยู่แค่นี้เต้นเต้นบนหน้าผาไม่มีตกอะ อยู่แค่นี้
ปูไหนบอกใครล้อเมียยอมไม่ได้ล้อตัวเองได้ไหนพูดไว้
ฮะ ไม่เคยไม่เคย
ใครลบหลู่เมียเขาไม่ได้นะ
เป็นไม่อยากให้
ไม่ได้เป็นแอร์แล้วไม่ใช่เหรอเมียคุณเนี่ย
ไม่ได้เป็นแล้วครับ
เพราะว่าพอตามอายุไงเขาจะ eco ก่อนพออายุมากขึ้นพบไป business class แล้วพออายุมากขึ้นชั่วโมงบินสูงไป first
First class
ตอนนี้นั่งหน้าหัวเครื่องนะตอนนี้นั่งหัวเครื่องนะถ้าฝนตกก็คอยเช็ด ฝน
ขายพวงมาลัยอยู่หน้าเครื่องบินขายพวงมาลัยอยู่หน้าเครื่องบินพี่
โอ้ใครทำอะไรด้วย
<laughs> ผมจะบอกให้ฟังว่าใหม่เคยเอาเพลงของฟรุตตี้ไปร้องออกรายการทีวี
จริงป่ะ
ทำให้แกรมมี่มาติดต่อไปเป็นนักร้อง
เพลงอะไรวะ
ไป ไกล
อ๋อเพลงนี้เหรอ
อ้าวนั่นแหละ
ไป ให้พอ
ไอ้ yes
อ๋อ yes ท่านที่สองนะครับคุณไก่สมพลปิยพงศ์ศิริครับสวัสดีครับ
ถามมา เป็นแฟนคลับตัวจริงของคุณใหม่เฉลิมพละ
ไออัลบั้มแรกเขาอะไรอัลบั้มเนี่ย
ขอสักเพลง
ใหม่ไม้ม้วนและได้รางวัลสีสันอวอร์ดด้วยและที่สำคัญ
ไม้ม้วนใช่ไหม ทำไม
ผมเคยเป็นพระเอก MV ให้กับคุณใหม่ด้วยครับจริงครับผมเพลง
MV เขาด้วยจริงป่ะเพลง
ผู้หญิงใจร้าย
ผู้หญิงใจร้ายกับผู้ชายหมา
คุณใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าดังเฉพาะเพลงเดียว จะมีแบบว่าหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอะไรเป็น masterpiece ของเธอเลยได้ เรื่องนี้เลยค่ะ
อะไร
อีพริ้งคนเลืองเมืองเธอคือต้นฉบับของอีพริ้งเลย หนังเธอเล่นหนังย่าหนังใหญ่เลย
หนังตอนนั้นเป็นหนังตอนนั้นเป็นหนัง ฝรั่งงงเว้ย เล่นอะไร bilingual ด้วยเว้ย
Very handsome นะ
ฮะใคร
Yeah, very very handsome. Gift
เห็นลูกเขาไหมเห็นลูกเขาไหมเนี่ย
อุ้ยหน้าเชิดมากลูกหน้าเชิดใส่
อ๋อนี่
อีป้านี่แอลพ่อ
เดี๋ยวพี่ปุ๊บ ลูกง่วงนอนเป้าลูกง่วงนอนเป้าลูก
Sleepy
Sleepy sleep โอเคพี่แอดวิรศักดิ์นินไก่ครับสวัสดีครับพี่ครับ พี่ใหม่เจริญบุระได้ฟังเพลงเขาบ้างเปล่า
เป็นแฟนตัวยง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
นะครับเพลงช้านี่ก็ที่ ได้กำลังด้วย
ชื่อเพลงว่า
เดินเรื่อยเปื่อยเดินเรื่อยเปื่อย
ได้กำลัง
เอ้าเดินไปไม่มีจุดหมายบ่ไม่มีจุดหมายไง
อ๋ออึดอัด เดินเรื่อยเปื่อย
ไม่มีจุดหมาย
ได้ออกกำลัง
ชอบมากเป็นแฟน
ชอบมาก
ชุดเลยครับ
ใหม่นี่มีทุกม้วน ฟังแล้วยานปุ๊บแช่ช่องฟิตเอามาหมุนดินสอได้อีก
อ๋อดีรุ่นแสดงอยู่ในรุ่น
หอมทำไมไม่มาแข่งเลยอ่ะเขาร้องเพลงดีนะเขาเคยเป็นแชมป์
หอมจะโชว์หนึ่งท่อนสำหรับการเป็นเงาเสียงของใหม่
อยากฟังอยากฟัง
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้ว
ถ้าพี่บอกว่าพอแล้วจะโกรธพี่ไหม
ยังไม่ถึงท่อนเลย
ยังไม่เข้าฮุกเลย
จะเอาถึงฮุกเลย จะเอาถึงฮุกเลย
มาเลยหนูอยากเจอพี่ใหม่แล้ว
เดี๋ยวนะพี่ใครบอกอะไรไว้บ้างนะ
ชมพู
น้องใหม่เคยเอาเพลงของพี่ไปร้องในรายการ
ใช่ ไปเธอไป
ใช่ไหม
ใช่ แต่ก่อนก็คือพอเราเป็นนักแสดงเงี้ยเนอะเราก็จะไม่มีเพลงของตัวเองเราก็จะไปเอาเพลงของแต่ละคนมีพี่ชมพู่ฟุตตี้นะคะแล้วก็มีพี่เบิร์ดพี่ปุ๊แล้วแต่
โอเคอันนี้ฟุตตี้เป็นเพลงหนึ่งชอบตรงไหนเนี่ยเพลงนี้
เสียงเขาลุ่มลึกมาก
เสียงหวานใช่ไหม
เสียงหวานค่ะ
ตอนแรกก็ดีหรอกพอทำท่าแล้วแหมหมั่นไส้มากเลย
คนนี้พระเอก music
อ๋อพระเอก music อะจริงป่ะเนี่ยเรื่องจริงป่ะเนี่ย
จริงจะจ้างโจชิงฉือ
จะจ้างโจชิงฉือแล้ว
โจชิงฉือไม่ว่างก็เลยเป็นของไก่สมพลเหล่าจิกหงี
ระหว่างโจชิงฉือทำไมเปลี่ยนไปไก่สมพลอากูไม่เคืองอะไรใด
ๆงบที่คุยไปมันไม่
จาก7 หลักเหลือ2 หลักอะ
หลักสิบเลย
แล้วคุณใหม่ถือว่าเป็นศิลปินหญิงแกรมมี่คนแรกที่ขายอัลบั้มได้ถึง2 ล้านตลับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ความลับสุดขอบฟ้า ไปถ่าย MV ที่ประเทศอียิปต์
อันนี้รู้จริงนะรู้จริง
รู้จริงนะจริงๆก็ตามตัวเขาอยู่ตอนเขาเป็นดีเจอยากให้เขามาเป็นนางเอกด้วยนะคะแบบ
ดีแล้วไม่งั้นไม่ถึง2 ล้านหรอกไม่งั้นไม่ถึง2 ล้านหรอก
พูดไปเมื่อกี้พี่ต้าบอกว่าหนัง
ครับ
อีพริ้งเนี่ยหนังหรือว่าเป็นละคร
เป็นละครครับเป็นละครครับ
อ๋อเป็นละครตั๊ก
หนูจำผิดคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอีพริ้งเนี่ยนะคะจริงๆหนูไป cast พร้อมคุณใหม่เลยนะเพราะหนูก็อยากเล่นโอ้โหบทเพลงอีพริ้งโคโล
มีผัว7 คนในเรื่อง
ในเรื่องมีผัว7 คนแต่ว่าหนูไป cast ไม่ได้คุณใหม่เลยได้บทนี้ไป
เหตุผลเพราะอะไร
หนูไปได้อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
คืนบาปพรหมพิรามหนูก็ไม่ได้ลง